ล่าสุดนะครับร่องมรสุมขยับลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคเหนือและอีสานตอนบนมากขึ้น จังหวัดไหนบ้างในวันนี้ต้องระวังเรื่องฝนตกหนัก สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับ มาพบกันอีกเหมือนเดิมในวันที่ 24 ตอนเช้า จากภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้ท้องฟ้าส่วนใหญ่ค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เกิดอะไรขึ้น เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ซึ่งจากลมล่างในวันนี้ลมตะวันตกนะครับก็ยังปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยของเราอย่างต่อเนื่องด้วยกำลังปานกลางตั้งแต่ภาคเหนือจนถึงภาคใต้ และเราดูทางลมมรสุมนะครับเขาก็มีการตวัดจากลมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมใต้ม้วนเข้าหาตัวของร่องมรสุมในพื้นที่อีสานบนและพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ดังนั้นภาคเหนือกับอีสานบนก็มีโอกาสมีฝนตกได้บางพื้นที่จากร่องมรสุมที่พาดผ่านบวกกับมรสุมที่ตวัดเป็นลมใต้แล้วโค้งไปเลี้ยงตัวของร่องมรสุมดังกล่าวนะครับ สำหรับบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับเราดูทางลมมรสุมส่วนใหญ่เขาจะวิ่งเข้าหาตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลมากขึ้นดังนั้นทางลมมรสุมนะครับเขาก็จะเบี่ยงไปหาตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวเบงกอลและพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างๆนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะผ่านน้อยลงเพราะมรสุมมันจะพัดเชิดหัวขึ้นไปเพื่อไปเลี้ยงตัวของหย่อมในอ่าวเบงกอลดังนั้นภาคใต้มรสุมก็จะผ่านน้อยลงเน้นตอนล่างๆมากกว่าตอนบนนะครับ ส่วนไทยตอนบนในช่วงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงตัวของมรสุมก็ยังคงปกคลุมอย่างต่อเนื่องแต่รวมๆแล้วเมื่อมีการก่อตัวของหย่อมในพื้นที่อ่าวเบงกอล หย่อมนั้นมันก็จะดูดความชื้นบางส่วนนะครับเหมือนกับเราจะได้ความชื้น 100% เราอาจจะได้ความชื้นเพียง 30-50% เท่านั้นเพราะหย่อมมันดูดความชื้นไปก่อนที่จะเข้ามาในบ้านเรานะครับดังนั้น 24 มิถุนายนโอกาสที่จะมีฝนตกกระจายตัวแบบเมื่อวานเนี่ยก็จะน้อยลงไปนะครับ สำหรับบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ก็มีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำด้วยเหมือนกันดังนั้นความชื้นก็จะโดนดูดทั้งสองทางเลยนะครับในบ้านเราในวันที่ 24 ส่วนตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนจนถึง 26 มิถุนายนนะครับตัวของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีการพัดเชิดหัวขึ้นไปอีกนะครับดังนั้นพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างๆเนี่ยโอกาสที่จะมีฝนตกหนักๆก็จะลดน้อยลงไปยกเว้นภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับเป็นพื้นที่รับลมฝนยังตกอย่างต่อเนื่องซึ่งภาคใต้เนี่ยในช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึง 26 เน้นตอนล่างๆฝนก็จะเหลือประมาณ 40% ส่วนตอนบนฝนก็จะอยู่ประมาณ 10% สำหรับไทยตอนบนในช่วง 25 จนถึง 26 มิถุนายนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีการพัดเช็ดแบบนี้เขาจะนำความชื้นจากทะเลอันดามันอ่าวไทยเข้าไปปกคลุมอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับในไทยตอนบนดังนั้น 25 กับ 26 มิถุนายนไทยตอนบนยังมีโอกาสมีฝนตกหลายพื้นที่ประกอบกับในวันที่ 25 กับ 26 นั้นตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้ก็เริ่มจะขึ้นฝั่งในพื้นที่อ่าวตังเกียและเกาะไหหลำดังนั้นเขาก็จะดูดความชื้นจากไทยตอนบนน้อยลงฝนก็จะเริ่มกลับมาโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับเพราะเป็นพื้นที่รับลมมรสุม ซึ่งเรามาดูในส่วนของลมบนกันต่อนะครับ โดยในวันที่ 24 มิถุนายนก็จะพบว่ามีตัวแอนตี้ไซโคลนิกปกคลุมในพื้นที่อ่าวไทยนะครับทำให้พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างๆการเกิดฝนก็เบาลงไปบ้างในช่วง 3 วันหลังจากนี้ส่วนไทยตอนบนเราก็จะเห็นตัวของลมฝ่ายตะวันตกนะครับเข้ามาปกคลุมอยู่ในพื้นที่ภาคตะวันออกพื้นที่ภาคกลางตอนล่างนะครับ สำหรับในวันที่ 25 มิถุนายนจนถึง 26 มิถุนายน ก็จะพบถึงลมฝ่ายตะวันออกเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนมากขึ้น และอย่าลืมนะครับว่าไทยเรายังมีลมฝ่ายตะวันตกปกคลุมอยู่ดังนั้นลมฝ่ายตะวันออกก็มีโอกาสที่จะพัดสอบกับลมฝ่ายตะวันตกนะครับ ซึ่งเรามาดูปริมาณน้ำฝนตั้งแต่ 24 จนถึง 26 มิถุนายนนะครับว่าจังหวัดไหนบ้างเสี่ยงฝนตกหนัก โดยในวันที่ 24 นะครับเวลาประมาณตอนเช้าการเกิดฝนส่วนใหญ่ทั่วไทยเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับก็มีบ้างในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกและภาคใต้ฝั่งอันดามันแต่ก็ไม่หนักมากนะครับ สำหรับตอนบ่ายในวันที่ 24 มิถุนายนตามที่ผมบอกนะครับตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลเป็นตัวการสำคัญเลยนะครับที่ดึงดูดความชื้นออกไปดังนั้นในวันที่ 24 ตอนบ่ายฝนส่วนใหญ่ก็จะไปกองอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตกภาคกลางฝั่งตะวันตกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับแต่ก็ไม่หนักมาก สำหรับตอนบ่ายแก่ๆไปจนถึงตอนค่ำการเกิดฝนในภาคใต้ถือว่าเบามากนะครับในวันนี้สำหรับภาคเหนือก็มีโอกาสมีฝนตกแถบจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายกำแพงเพชรจังหวัดตาก จังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดพิษณุโลก ภาคกลางฝั่งตะวันตกก็จะมีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตกในจังหวัดราชบุรีจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดกาญจนบุรีรวมถึงพื้นที่อุทัยธานีและนครสวรรค์นะครับ สำหรับตอนดึกๆของคืนนี้นะครับอีสานบนก็ต้องระวังเรื่องของฝนอยู่ในจังหวัดสกลนครนครพนมหนองคายบึงกาฬอุดรธานีนะครับ มาดูในวันที่ 25 เวลาประมาณตอนเช้าก็มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกเน้นจังหวัดระนองและจังหวัดพังงารวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกก็มีฝนตกหนักเช่นเดียวกันในจังหวัดจันทบุรีตราดระยองและจังหวัดชลบุรี ส่วนอีสานก็มีฝนตกในจังหวัดอุบลราชธานี มุกดาหารอำนาจเจริญนะครับในวันที่ 25 เวลาประมาณตอนเช้านะครับส่วนตอนบ่ายเวลาประมาณบ่ายแก่ๆนะครับก็มีโอกาสมีฝนตกหนักในพื้นที่อีสานตอนล่างและพื้นที่ภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกนะครับตกหนักซะด้วยต้องระวังโดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกทุกจังหวัดเลยนะครับเป็นสีชมพูแสดงถึงฝนตกหนักมากภาคกลางก็มีฝนตกปานกลางถึงหนักหนักๆก็จะอยู่ในจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีนครสวรรค์ อีสานล่างก็มีฝนตกหนักในจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ส่วนภาคเหนืออีสานบนยังไม่มีฝนตอนบ่ายแก่ๆในวันที่ 25 ส่วนตอนค่ำตอนดึกนะครับฝนจากพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกก็จะไหลเข้าสู่พื้นที่ภาคเหนือดังนั้นภาคเหนือทุกจังหวัดอีสานบนทุกจังหวัดเสี่ยงฝนนะครับในวันที่ 25 ตอนดึกๆค่ำๆสุดท้าย 26 มิถุนายนตอนเช้าภาคใต้ก็มีฝนตกบ้างในจังหวัดระนองและพังงาส่วนภาคตะวันออกมีฝนตกทุกจังหวัดนะครับตกหนักด้วยเพราะเป็นพื้นที่รับลม ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตสภาพอากาศตั้งแต่ 24 จนถึง 26 มิถุนายนฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ